ค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาสอนถักข้อมือค่ะลายนี้ ลวดลายเป็นแบบนี้ค่ะ อ่าแต่ว่าเราจะไม่สอนถักกรอบนะคะใครที่ยังถักกรอบไม่เป็นเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกรอบคลิปอ่าคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เคยสอนไปแล้วเนาะถักล้อมแบบเนี้ย ใครที่ยังไม่เป็นก็ไปฝึกถักกรอบก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลายนี้กัน อ่ายังไงแล้วก็ฝากกดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะจะได้ อ่ามีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเนาะ โอเคเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเราจะเริ่มจากตัดเชือกนะคะ สีละสองเส้น อ่าเส้นละหกสิบเซนนะคะหนึ่งเส้นสองเส้นนี่ อันนี้ด้วยเท่ากันหมดเลย เท่ากันทุกสีนะคะ โอเค นี่นะ ค่ะเราก็เอากรอบที่ถักไว้เนี่ยนะคะมามัดกับหินเนาะ โอเค คู่นี้ ก็มัด ค่ะนี่นะคะเรามัดเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะตัดเชือก ออกหมดเลยนะคะ โอเค เราจะใช้สีใหม่มาร้อยค่ะ มันจะได้มีระดับ ไล่โทน สีเล่นระดับกันนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะแบ่งเชือกนะคะเป็นสองข้าง ซ้ายขวา ข้างละสี่เส้นค่ะ อ่ะสี่เส้นสี่สีเนาะอ่ะแล้วเราก็จะร้อยเชือกเข้าไปในหิน อ่ะที่จะทำลวดลายนะคะเนี่ยเราก็แบ่งตรงกลาง อ่ะก็ร้อยเข้าไป อ่ะแบบนี้ ค่ะเมื่อร้อยแล้วเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ อ่า นี่นะคะเราก็เดี๋ยวจะมาเริ่มทำลวดลายกันเลยพลิกหินมาด้านนี้ค่ะ ค่ะ เริ่มจากเราพลิกหินก่อนนะคะพลิกแบบนี้ เพราะลายเนี้ย เราจะทำจากด้านหลังค่ะทุกคน อ่าเรา ล็อกหินไว้นะคะ โอเคอ่ะได้แบบนี้ เราจะเริ่มจากด้านซ้าย อ่ะเริ่มนะ อันนี้เราก็แยกเชือกไว้ค่ะแยกเชือกไว้นะ เริ่มจากด้านซ้ายก่อน มือขวาจับหนึ่งเส้นมือซ้ายจับหนึ่งเส้น พันบนค่ะบน ดึงให้ชิด อ่ะ ล่างพันล่างขึ้นบนอ่ะดึง ปึ๊บอ่ะเราก็จะได้ปมแบบนี้ค่ะ ต่อไปทำเหมือนกันนะคะใช้เส้นที่สองพันเส้นที่สามค่ะ อ่ะเส้นที่สามมา เส้นที่สองพันเส้นที่สามอ่ะเริ่ม พันลักษณะเดียวกันเลยนะคะ อ่ะพันบน ล่าง ปึ๊บอ่ะแล้วก็ได้ปมอีกหนึ่งปม ต่อไปค่ะใช้เส้นที่สามพันเส้นที่สี่ค่ะ เราค่อยเอามาทีละเส้นนะคะ อ่ะเส้นที่สามพันเส้นที่สี่อ่ะพันลักษณะเดียวกันเลย บน ดึง ล่าง ดึงอ่ะ ต่อไปเส้นที่สี่พันเส้นที่ห้าค่ะไล่ไปแบบนี้เลยค่ะ พันแบบเดียวกันเป๊ะเลย ล่าง ปึ๊บ ไล่ไปให้ครบทุกเส้นนะคะ ใช้เส้นนี้พัน บน ล่าง อ่ะสุดท้ายก็ใช้เส้นนี้พัน บน อ่ะ ได้แล้วค่ะครบหนึ่งแถว แบบนี้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะเริ่มฝั่งขวาค่ะเมื่อสักครู่เราเริ่มซ้ายเนาะซ้ายมาขวาเดี๋ยวเราจะเอาขวาไปซ้ายนะคะ อ่ะเราจะเริ่มจากเส้นแรกนี้ อ่ะ มือขวาจับเส้นแรก พันเส้นที่สอง บนนะ อ่ะ ล่าง เส้นที่สองพันเส้นที่สาม บน ล่างอย่างนี้นะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะเหมือนกันทุกอย่าง อ่ะต่อไป นี่เราแยกออกมาก่อนก็ได้ บน ล่าง ไล่มาเรื่อยๆนะคะ บน ล่าง บน ปึ๊บ นี่ค่ะเส้นสุดท้ายก็เหมือนกัน ปึ๊บ ค่ะแล้วก็ได้แถวที่สองค่ะ นี่นะคะแถวที่สอง ต่อไปเราก็จะทำกลับมาแบบนี้เหมือนเดิมที่เราเริ่มครั้งแรก ซ้ายมาขวาอ่ะขวามาซ้ายกลับไปกลับมาแบบนี้ตลอดแนวนะคะจนกว่าเราจะได้ความยาวที่ต้องการเนาะ โอเค ค่ะเมื่อเราได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะ พลิกมาอีกด้านหนึ่งค่ะ พลิกมาด้านหน้านะคะ อ่ะพลิกมาด้านหน้าแบบนี้เพื่อที่จะเก็บงาน นี่นะคะลวดลายจะเป็นแบบนี้ค่ะ โอเคเราก็จะเก็บงานเลย อ่ะเริ่มจาก แยกเส้นแบบนี้ค่ะ พันจากด้านขวา เอาเส้นแรกพันนะคะเอาเส้นแรกเป็นตัวพันแล้วก็เป็นแกนเส้นที่สองพัน พันบน ฝั่งซ้ายพันมา หากัน ตรงกลางนะคะ จุดกึ่งกลาง แบบนี้ค่ะ เราก็จะเหลือเชือกไว้ตรงกลางอ่ะสี่เส้น สองข้างนี้เราจะตัดลนเลยนะคะ ตัดลนเลย ปึ๊บอ่ะ เราก็เก็บงานตัวรูดเป็นเปียสี่เหมือนเดิม นี่นะคะเราเคยสอนไปแล้วเนาะลายเปียสี่ ค่ะ อันนี้เราก็จะม้วน นี่ก็ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็เสร็จแล้วหนึ่งข้างเนาะ ต่อไปอีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันทุกอย่างนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ลวดลาย เหมือนกันทั้งสองด้านเนาะ อ่ะ ยังไงแล้วก็ไปฝึกดูกันนะคะ ไม่ยากเลยนะ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ